ว่าเปลี่ยนแก้วเมื่อกี้แก้วสีเป็นเหลี่ยมๆอันนี้ครูหาแก้วโค้งมาอะไรอยู่ในน้ำ ปลามามิกมามิกตอบก่อน เดี๋ยวดูมิกคว่ำนะมิกคว่ำให้เพื่อนดูว่ามันจะ ดับหรือเปล่า
ไม่ดับ
ดับไหมคะ
ไม่
ดับไหมคะ
ดับ
ดับเหมือนกันตบมือดับให้มิกหน่อยแต่ถ้า โอ้ยครูยังพองเลยครูร้อนมากเลย ครูก็แฝงทำการแฝงไปเด็กๆทดลองเองได้ไหมนี้
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวครู
เพราะว่ามันอันตราย
ใช่โอ้ยร้อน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 
ให้เด็กเผลอทำน้ำร้อนหกใส่
นะคะทุกคนมองครูนะแล้วนะ
ว้าย
เข้าไปใกล้ได้เข้าไปใกล้ได้แล้วแต่อย่าโดนตนนะนี่นะเอาทุกคนเข้ามาใกล้ได้ เข้ามาดูใกล้ได้เลย
สีแดงเจ๊เลยสีแดงสีเลย
แต่อย่าโดนโต๊ะนะเดี๋ยวมันใส่แมสด้วย
มัน
น้ำมันค่อยๆเป็นไงคะ
มันดูดมันดูดอยู่
ระวังระวังขวดลม
สีแดงสีเลย
น้ำมันค่อยๆดูดอะไรคะ
ดูด
ดูด ไม่ใช่ขวดค่อยๆดูดน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ
น้ำ ใช่แต่มัน
เพราะว่าอากาศข้างในขวดมันร้อนใช่ไหมคะมันเลยมีปฏิกิริยาทำให้น้ำขึ้นมาได้หนูเห็นไหมคะ
แต่
ดูดเยอะหรือยังอ่ะดูสิ มันดูดหรือยัง
ยังเลย มันดูอยู่
ดูดอยู่แต่อยู่ดูดหมดหรือยัง
ตุ๊ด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  แต่มันจะค่อยๆอยู่
ใส่แมสไว้น้องเนยอยู่ใกล้กันหมดหรือยังคะมันหมดแรงหรือยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
ยังมีแรงเหลืออยู่
ไหนไหนดูซิไหนถึงตรงไหนแล้วคะ
เนี่ยมันถึงตรงนี้แล้ว
มันถึงตรงนี้แล้วแสดงว่ามันสามารถดูดน้ำไปได้มากไหมคะ
ดู
หันขึ้นมาแล้วหมุน เด็กเห็นทอร์นาโดไหมคะ นี่ข้างบนนี่เขาเรียกว่าทอร์นาโดใครอยากทำบ้าง เดี๋ยว เอามือจับข้างบนแล้วก็ เขย่า อ้าวกูเป็นน้อยเดี๋ยวกูเขย่าดิ
โอ้
เขย่าเป็นไงแรงๆว้าวมันจะเกิดพา
พายุ พายุ